ดิฉันนางสาวมาติกามากสังเป็นตัวแทน ผู้บริหารโรงเรียนบ้านเด็กศึกษา ขออนุญาตนำบัณฑิตน้อยเข้ารับประกาศนียบัตรดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ เด็กหญิงกรนันท์คุณภัย เด็กชายกฤษณะพรหมทอง เด็กชายชัยนันท์รัตนสมบูรณ์ เด็กหญิงณัฐธิดาบุญพัฒน์ เด็กชายณัฐพัฒน์บุญรพา เด็กชายณัฐพัฒน์ตะลึงเพชร เด็กชายเทวินตะลึงจิต เด็กหญิงธันพิชาสำแดง เด็กหญิงธิดาพรถาวรสัง เด็กชายปฏิพลล้วนสิริ เด็กหญิงประภาพิษใสไพดูล
ตั้งหยุดตัดเดี๋ยวมันอีแตกนี่แต่ยังนะอย่าไปเล่น
เด็กชายพัศกรอำนวยศาสตร์ เด็กชายพีรวัตรกรรมโชติ เด็กชายรัชนนท์บุญเฉลย เด็กชายรัชพลจันทิปะ เด็กชายวชิรศักดิ์ถวาย เด็กชายวรพลตะลึงพัฒน์ เด็กหญิงสุชาดาทวมนิ่ม เด็กหญิงเสาวภาคุ้มไพรี
พี่อย่าไปดึงสายไฟลูกอย่าไปดึงสายไฟ
เด็กหญิงอิสราพรธัญวัน